LiquidCrystal เนี่ยมันคือเทคโนโลยีของครีม Aelova หลาย ๆ แบรนด์ที่อาจจะพูดถึงเทคโนโลยี LiquidCrystal เนี่ยมันส่องกล้องเขาจะใช้ประมาณ ยี่สิบ เท่า สี่สิบ เท่า ร้อย เท่าอะไรอย่างเงี้ยถึงจะเห็นตัวเม็ดคริสตัลแต่ครีม Aelova ของเราเนี่ยเพียงแค่ สี่ เท่ามันก็เห็นความกระจายตัวของตัวเม็ดคริสตัลแล้ว ไม่มีใครส่องกล้องจำนวนคูณน้อยเท่าเราอะแล้วเห็นตัวคริสตัลพี่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าความสำคัญของไอ้ตัว LiquidCrystal เนี้ยมันมีโครงสร้างที่ใกล้เคียงกับผิวที่ต้องบอกว่าเป็นช่วงผิวที่มีมีความสมบูรณ์มากที่สุด เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้การแก้ปัญหาของผิวพรรณจากรากของปัญหาจริงๆเนี่ยมันควรจะต้องหาเครื่องมือหรือหาเทคโนโลยีใดๆก็แล้วแต่ที่จะทำให้ ingredient หรือส่วนผสมของครีมเนี่ยมันซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ LiquidCrystal เนี่ยมันคือเทคโนโลยีของครีม Aelova Crystal Glow ค่ะ
Aelova ไม่ต้องเลิกสิ่งเดิม แค่เติมสิ่งที่ใช่